เห็นกำแพงก็นึกยิ้มยิ้มขำๆกับที่เคยพูดไว้ว่า บางคนอยู่ในบ้านที่มีกำแพงไม่แพงไม่แพง มีรายรับแบบไม่แพงคือมีรายรับน้อยๆส่วนคนที่อยู่ในบ้านที่กำแพงแพงๆมีรายรับแพงๆเป็นคนร่ำรวยคนที่มีบ้านกำแพงไม่แพงไม่แพงก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะว่ากำแพงที่ไม่แพงนี่แหละเราก็ปลูกรั้วกินได้ปลูกชะอมปลูกตำลึงให้เลื้อยอยู่บนกำแพงที่มันไม่แพงแล้วก็จะได้ขายชะอมตำลึงได้เงินเข้าบ้านแบบแพงๆไม่ต้องเสียเงินไปซื้อเข้าแบบแพงๆความสุขที่แสนแพงก็เกิดขึ้นได้จากการที่ไม่ต้องเป็นหนี้แพงๆด้วยการมีรายได้จากกำแพงไม่แพงไม่แพงส่วนคนที่มีบ้านกำแพงแพงๆก็อาจจะเสริมรายได้จากอะไรก็ตามทีที่เป็นเช่นวาดรูปให้เกิดความสวยงามและคนเดินผ่านไปผ่านมาก็เป็นกำไรต่อความสุขจากการที่คนได้เห็นภาพที่เป็นความสุขแบบแพงๆในความรู้สึกของจิตใจฉะนั้นคนที่มีบ้านกำแพงแพงๆกับกำบ้านกำแพงบ้านที่มีกำแพงไม่แพงไม่แพงก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าเราทุกคนสามารถลดรายจ่ายที่แสนแพงเป็นความสุขที่แสนแพงด้วยการไม่ต้องเป็นหนี้แบบแพงๆเห็นกำแพงก็นึกถึงคนที่มีกำแพงแพงๆและกำแพงไม่แพงไม่แพงลดรายจ่ายแพงๆก็อาจจะเป็นความสุขที่แสนแพงในครอบครัวก็ได้จริงๆนะโยม ก็ขอเป็นธรรมะยิ้มๆกับกำแพงวันนี้เจริญพร เห็นที่คว่ำจานช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยเอามาซ้อนกันไว้ มัดแข็งแรงดีไม่ไม่ไม่ล้มง่าย แต่ก็นึกถึงว่าไม่ได้เฉพาะคว่ำจานอย่างเดียวนะก็มีทั้งหลายๆอย่างมาวางบนนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าที่คว่ำจานเนี่ยจะรับได้ทุกอย่างมันใหญ่เกินไปมันรับไม่ไหวมันก็พังเหมือนกันแหละ ก็จริงๆนะโยมคนบางคนเราก็นึกว่าเขาจะรับได้ทุกเรื่อง จนบางทีเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้สิคุณก็ต้องรับฉันให้ได้คุณต้องรับฉันให้ได้สุดท้ายก็เลยกลายเป็นอยู่ด้วยกันทุกวันแต่ก็ไม่เคยที่จะประเมินกำลังของคนที่อยู่ร่วมกันเลย ว่าเขารับคำพูดนั้นได้ไหมเขาเขารับกิริยานั้นได้ไหมเขารับนิสัยแบบนั้นได้ไหมด้วยการที่รู้สึกว่าต่างคนก็ต่างแต่เป็นช้างเท้าหน้าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าผู้หญิงเป็นช้างเท้าสะเอวอะไรประมาณนี้ก็คิดว่า คุณก็ต้องรับฉันให้ได้คือทุกคนอยู่ร่วมกันเลยกลายเป็นบางทีแม้แต่พระอยู่ด้วยกันในวัดเดียวกันบางทีก็ ท่านต้องรับผมให้ได้ ไม่ได้ประเมินกำลังคู่คู่อยู่ร่วมชีวิตเลยว่าเขารับไหวหรือไม่ไหว เนี่ยก็คงเป็นข้อคิดเตือนใจได้ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะไหวทุกเรื่องนะ นี่ก็มีหักไปหลายซี่อยู่เหมือนกัน เมื่อก่อนเคยมีเขียงวางบนนี้ด้วยนะเอาครกมาวางด้วยนะเอาครกมาคว่ำ ก็ไม่ไหวจริงๆอ่ะฉะนั้นก็ประเมินกำลังกันหน่อยโยมไม่ใช่ว่าทุกคนจะทนได้ไหวกับอะไรอะไร แม้แต่บางทีเรื่องของตัวเองมันก็แทบจะหนักหนาสาหัสจะแทบเอาไม่ไหวอยู่แล้ว ช่วยเบาแรงซึ่งกันและกันหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ วันนี้มาโรงเรียนบ้านตาหนึก มีฝาแฝดอยู่สองคู่เลย เนี่ยหน้าตาเขาเหมือนกันเชียวเดี๋ยวครูลองมาโฟกัสดูใกล้ๆสิ ชื่อสุภัตรา
ใช่ค่ะ อันนี้ชื่อพี่ค่ะ
อ๋อพี่นะ
ชื่อแสนดีค่ะ
แสนดีโอ้ชื่อเหมือนชื่อเหมือนแมวที่วัดเลย ชื่อแสนดีเนี่ยโยม เป็นแฝดสองคู่หน้าตาเหมือนกันโยมคิดว่านิสัยคนจะเหมือนกันไหม ความชอบจะเหมือนกันไหม อาหารที่คนสี่คนเนี้ย สองคู่สองคู่เนี้ยเขาจะชอบเหมือนกันไหมกับฝาแฝด จริงๆแล้วเนี่ย เราทุกคนอาจจะมีหน้าตาที่เหมือนกันเนาะแต่ว่า นิสัยก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม พ่อแม่เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันถูกเลี้ยงมาเหมือนกันแต่ว่า แต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้แหละมันก็คือความ ความสวยงามของโลกตรงที่ว่าธรรมชาติเขาจัดสรรให้เรา นะได้รู้สึกว่า นะโลกนี้มันมีมิติมีมิติมีความลึกความตื้น งั้นเราก็เอาเรื่องนิสัยของเราที่คนนี้อาจจะมีข้อดีด้านนี้คนนี้อาจจะมีข้อเสียด้านนี้เราเอาข้อดีของกันและกันมาเติมเต็มกันได้ไหมได้ไหม เราไม่เอาข้อเสียของกันและกันมาสาดใส่กันดีกว่าไหม ใช่ไหมเอางั้นฝาแฝดสองคู่นะแล้วยังมีแฝดอีกหลายคู่โยมในโลกนี้นะ ก็อยากให้ เป็นธรรมะข้อคิดวันนี้ว่า นะเราทุกคนมีนิสัยไม่เหมือนกันก็จริงแต่ว่าอย่าเอาอารมณ์เสียข้อเสียของนิสัยสาดใส่กันเราเอาข้อดีของกันและกันมาเติมเต็มให้กันและกันดีกว่า จริงหรือไม่จริง จริงนะ อ่างั้นก็ขอให้ทุกคนเติมเต็มซึ่งกันและกันดีกว่าเราทุกคนล้วนก็ไม่มีใครสมบูรณ์ คนนั้นก็ไม่สมบูรณ์คนนี้ก็ไม่สมบูรณ์ผอ.ก็ไม่สมบูรณ์คุณครูก็ไม่สมบูรณ์แต่ละคนทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์ แต่ทำไมเราอยู่ร่วมกันได้เพราะเราเอาความ ความดีที่มันไม่สมบูรณ์นั่นแหละแต่เลือกเฉพาะข้อดีมาเติมเต็มซึ่งกันและกันองค์กรก็เลยอยู่ได้แบบมีความสุข โรงเรียนบ้านตะนึกอยู่ติดริมทะเลด้วยโยมใครต้องการมาเที่ยวก็มาได้เลยนะอำเภอคลองใหญ่ปักพิกัดปักหมุดไว้ได้เลย มาเที่ยวตรงนี้ นะเป็นโรงเรียนที่อยู่ชายทะเลงดงามมาก นะก็ขอเป็นกำลังใจให้ผอ.ได้ทำงานแล้วก็บริหารงานเพื่อการศึกษาให้คนฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นและมีปัญญามากขึ้น ต่อไปฝากผอ.ช่วยดูแลด้วยเนาะโมทนาสาธุ เดี๋ยวว่างๆแล้วจะมาเยี่ยมใหม่ เป็นเด็กดีนะ สาธุ